มาจ้า สวัสดีตอนเช้า กินข้าว สวัสดีตอนเช้าที่บ้านตากอากาศ ไข่ทอดใส่กระหล่ำแล้วก็ปลาร้าสับปลาแดกบองจ้าปลาแดกบอง นี่ ปลาแดกบอง ข้าวเหนียว เพิ่งจะนึ่งเสร็จปลาแดกบอง เอาออกมาจำแสบๆโลด ใส่ในนี่เลยจ้าปลาแดกบองจ้าปลาร้าสับทอด ปลาร้าปลาร้าสับสุกนะคะ เนี่ย อันนี้คือสุกไม่ได้ดิบนะคะ อันนี้คือสุกจ้ะ มากินน้ำกันจ้า เดี๋ยวปิดฝาไว้กัน มา ข้าวเหนียว เมื่อเช้านี้สามีกินข้าวเหนียวแล้ว กินข้าวแล้วก็ไปทำงานละ ตอนเย็นเจอกัน มา จ้ำปลาแดกจ้า ครับ <laughs> เอาจ้า กินข้าวกับปลาร้าด้วยกันจ้า ปลาร้าสับ ทอด อร่อยค่ะ คนไทยที่อยู่เนี่ยค่ะ ทำขาย กล่องนี้ก็ รู้สึกจะครึ่งโล สิบยู สิบยูโร เมนูเที่ยง ทำข้าวจี่ทาไข่ดีไหมวะทำข้าวจี่ทาไข่ดีกว่า มาจ้าผัดกะหล่ำใส่ไข่ กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ monni channel <laughs> ข้างนอกหนาว มีน้ำแข็งด้วย บ้านมีหลายหลัง หลังใหญ่ เป็นบ้านพ่อใหญ่ หลังใหญ่ที่อยู่ข้างใน อันนี้คือบ้านตากอากาศ แล้วก็ บ้านหลังที่สองนี่ บ้านหลังที่หนึ่งนู่น ที่สองนี่ ที่สามที่วัดละปัญญาละเว ที่สี่ เป็นอพาร์ตเมนต์นั้นไม่ใช่ของเราค่ะ เป็น เป็นเอ่อเช่า เพราะว่ามันอยู่ในเมือง มันทำงานอยู่ในเมืองยังไม่ได้ย้ายค่ะ เพราะว่ารอ รอดูสถานการณ์เรื่องงานก่อน การย้ายหรือว่าการโยกย้ายแบบ ไม่ดู ไม่ดูหน้าที่การงานเราก็จะมาหางานยากไง เพราะว่าเรามีสัญญาถาวรอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ค่อยเป็นค่อยไป อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในเมืองก็เช่าอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ สามีเป็นคนจ่าย ถ้าหน้าร้อนก็จะ ได้ไปหลายที่ส่วนมากก็ จะมาที่นี่
Se ei ole sovellus.
เพราะว่าบ้านที่วรปัตยังไม่เสร็จ
Joo. Ää, ja tota,
ถ้าเสร็จบ้านที่วรปัตมันจะมี
ysiluokkalaiset
มันจะมีบ้านพักตากอากาศแบบนี้แหละ
apua kaikenlaisia.
บ้านแล้วก็บ้านพักตากอากาศติดกัน
Se on siis digitaalinen ja anonyymi,
ก็เลยไม่ค่อยได้เที่ยวมา แต่ว่าอยู่ส่วนมากก็จะมาที่นี่เพราะว่าพ่อใหญ่ตัดไม้ตัดอะไรอยู่ตรงนี้
siinä on tasavertainen ja että sä voit osallistua taas sä sitten
ป่าที่แกต้องตัดไม้อะป่า ป่าของย่า ป่าไม้ของย่า
Et kaikilla on oikeus sanoa.
ก็ต้องตัด
Kuka siellä toisessa päässä sitten?
ตัดไม้ส่งโรงงาน
No siellä on muun muassa
เมื่อวานนี้ให้เพื่อนตัด
sitten kollegat, meidän
เมื่อวานนี้เพิ่งจะส่งโรงงานไป
sitten on ihanat vapaaehtoiset, ketä koulutetaan.
รถส่วนรถเบนซ์คันนั้นก็คันสีดำก็
Kasiluokkalaisia, kasiluokkalaisia.
พอดีเกิดอุบัติเหตุเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว พ่อใหญ่ก็ไม่เป็นไรมาก
Siellä sitten talossa? Ää, no,
เราวิ่งมาทางนี้ใช่ไหม เขาสวนมา ข้างหน้าไปหมดเลย
me kohdataan ne puhtaasti
ข้างหน้าฝั่งคนขับเนี่ย
yhdessä lähdetään katsomaan sitä tehtävää.
ไปครึ่งหนึ่งเลย
Me ollaan ihmisiä,
เละหมดเลย
toisen ihmisen, eikä sillä lailla tekoälybotti, mutta sitten toki me
ประกัน
siellä
เคลมให้หกพัน
ollaan siellä niinku kanavalla sillä, että hei, olisiko sulla
แต่เราต้องซื้อรถใหม่ ไม่คุ้ม แต่ว่าตอนนี้ก็ สั่งไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะ มีแบบไหนมา
No kyllä me
ไม่รู้พ่อใหญ่เลือกแบบไหน
viimeisimpiin lukutaitotutkimuksiin ja, ja PISA ja TIRS on
สั่งไปแล้ว ตอนนี้ก็ขับรถเบนซ์คันเก่าก่อน
keskeisin ja
เบนซ์ยุคเก้าสิบ
vapaa-aikatutkimus
ยุคเก้าศูนย์
seitsemäntoista.
รุ่นเก่า รุ่นขึ้นใหม่ๆอ่ะ รุ่นออกใหม่ๆอ่ะ
Suuntaviiva eli ajankäyttötutkimuksen perusteella me tiedetään, että se lukutaito on
แกมีหลายคัน
ratkaisevasti, mutta sen lisäksi me tiedetään, että ne taidot,
อยู่ในสโตร์
taidot on heikentynyt.
แซ่บเด้เขาก็ประแดก มามามาจ้า
Kyllä.
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ monni channel ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย